สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันเรื่องวิตามินค่ะ ที่เราอ่ะจะเสริมให้นกเราช่วงไหน แล้วมาดูวิธีที่พี่อ่ะใช้ผสมวิตามินของพี่นะคะ และวิตามินนะคะ ที่เราเห็นขายตามท้องตลาดนะคะ มันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อให้เราเลือกอยู่แล้วเนอะ แล้วแต่ความต้องการของเรา แล้วก็มีทั้งแบบผงแบบน้ำแบบออยล์ และในแต่ละยี่ห้อก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างเช่นแคลเซียม แร่ธาตุ วิตามินรวม แล้วแต่ว่าเราอ่ะต้องการเสริมนกทางด้านไหนนะคะ และอย่างอ่ะอันเนี้ยสีแดงนะ ก็จะเป็นพวกวิตามินรวมที่เราเห็นขายเยอะแยะเลยนะยี่ห้อเนี้ย สีเขียวก็เป็นพวกแคลเซียมนะคะ ส่วนน้ำสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ จะเป็นพวกกลุ่มแร่ธาตุอะค่ะ คือก็ราคาไม่สูงค่ะ อันเนี้ยแปดสิบบาท บางร้านก็ร้อยหนึ่งก็แล้วแต่ร้านนะคะ เรื่องราคาค่ะ ไบโอ บี สิบสอง นะคะ อันเนี้ยค่ะ คือที่น้องๆหลายๆคนถามพี่เรื่องเอ่อวิตามินผสมน้ำสีแดงใช่ไหม คืออันเนี้ยโดยส่วนตัวของพี่นะ พี่ใช้เฉพาะเวลาที่ซื้อนกกลับมาบ้านใหม่ๆอะค่ะ มีการขนย้าย พี่ใช้สามวันติดกันนะคะ เป็นการตัดโรคนะคะ ก็คือหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้สามวันติดกันนะคะ นูทีไวแตมนะคะ ก็คือวิตามินตัวนี้เสริมได้ทั้งในอาหารหรือว่าในน้ำนะคะ ซองนึงก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ราคาไม่สูงค่ะ อันนี้พี่จะไม่ได้เน้นเสริมนกนกที่แบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ พี่จะเอาไว้เสริมนกที่แบบว่านกยังเด็กของพี่อยู่อ่ะ ก็คือให้เขากินเสริมไปกับพวกเมล็ดธัญพืช หรือว่าอาหารเสริมพวกผักผลไม้ที่พี่ให้นะ ก็หนึ่งขวดอย่างเงี้ยก็ใส่นิดนิดหน่อยเองค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะ ผสมไปในน้ำนะคะ แล้วก็ให้เขาช่วงเช้าค่ะ ของพี่นะ แล้วครึ่งวันก็จะเปลี่ยนออกแล้วค่ะ เน้นว่าของพี่วิตามินเสริมบางตัวพี่ไม่ได้ใช้กับนกเด็กมากมายนะ ก็คือเสริมเป็นเสริมกับน้ำอย่างเงี้ย หรือเป็นเบิร์ดบูสต์ตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นวิตามินรวมเหมือนกันค่ะ เราก็เสริมไปกับนกที่แบบเราเลี้ยงอาจจะไม่ได้เยอะตัวสองตัวเงี้ย ก็เสริมไปอะค่ะ ก็ถึงมันจะไม่ได้โดยตรงแต่ก็ได้นิดหน่อยค่ะ เห็นเขากินเราก็รู้แล้วว่าเออเขาก็ยังได้เสริมไปนิดๆหน่อยๆอะค่ะ บางทีอะเราผสมน้ำแบบเนี้ยวิตามินมันจะไม่ได้เข้าไปเต็มที่นะคะ พี่ก็ถึงได้เน้นกับว่าเออเน้นเรื่องอาหารเสริมพวกผักผลไม้เมล็ดธัญพืชที่เราให้เขาอยู่แล้วนะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะนกที่นกยังไม่เป็นนกรุ่นอะคือเรียกว่านกเด็กละกันของพี่เนอะ พี่ก็จะปล่อยบินให้มันแข็งแรงให้มันแบบว่าร่างกายมันสมบูรณ์ได้ทานอาหารอาหารเสริมแล้วก็เสริมแค่น้ำไปนิดๆหน่อยๆอะค่ะ พี่จะไปเน้นวิตามินกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ ก็คือเช้าเนี่ย ถ้าเราอยากให้นกทานน้ำช่วงเช้าอย่างที่หลายๆคนถามเฮ้ยทำไมนกพี่มันดูหิวน้ำมากเลยนะก็คือกลางคืนเราก็คว่ำถ้วยไว้อะค่ะเขาก็จะไม่ได้กินน้ำใช่ไหมช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยพอเช้ามาเงี้ยเรามาให้เขาเขาก็กินแล้วเขาก็จะได้วิตามินเข้าไปอย่างน้อยก็ช่วยไปเสริมอาจจะเป็นบางตัวเนอะที่ขาดเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนขาดเนอะเราก็เขาก็จะได้วิตามินเข้าไปนิดๆหน่อยๆค่ะเป็นการเหมือนปูพื้นฐานเหมือนกับเสริมสร้างร่างกายเขาตั้งแต่เด็กนะคะ และโดยส่วนตัวของพี่นะคะพี่จะเน้นหนักวิตามินเนี่ยเลือกเกี่ยวกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นกที่แบบร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะใช้งานต่อร่างกายมาเยอะไข่เยอะเลี้ยงลูกเยอะอย่างนกกลุ่มเนี้ยนะคะน้องๆลองดูนะตัวเมียตัวเนี้ยเขาอยู่กับพี่มานานมากเลยแฟนเขาก็ตายไปหลายตัวแล้วและพี่ก็พักฟื้นเขาไว้สักพักนึงแล้วแบบบำรุงร่างกายเขาให้ฟื้นกลับมาดีเหมือนเดิมอะค่ะพอเขามามีคู่ใหม่จับคู่ใหม่มีลูกเขาก็ยังให้ลูกดีอยู่ค่ะก็คือมันเป็นการที่เราไปเหมือนซ่อมแซมร่างกายให้เขาอะค่ะคือนกเนี้ยเขาอายุเยอะนะคะต้องการวิตามินค่ะบางทีวิตามินเนี่ยพี่ไม่อยากพูดเยอะเนอะก็คือถ้าใครไม่ใช้ก็อืมอันนี้โดยส่วนตัวนะอย่างคู่เนี้ยเพิ่งจำได้ไหมคลิปก่อนที่สำรวจไปเขาเพิ่งพี่เพิ่งเอาลูกเขาลงมาใช่ไหมเขาก็ไข่ต่อเลยบางทีลูกยังคาอยู่สองตัวเขาก็ไข่ต่อเลยใช่ไหมก็มีลูกอีกอันเนี้ยเขาต้องไข่บ่อยเขาขาดแคลเซียมพี่ก็ต้องเสริมหรือว่านกในกลุ่มที่ไข่เยอะอย่างเงี้ยเราอยากให้เขาไข่มีเชื้อเยอะไข่เยอะก็อยากได้ลูกนกเยอะใช่ไหมเราก็ต้องเสริมวิตามินที่บำรุงเปลือกไข่ให้ไข่แข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะเสริมลูกเยอะอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยต้องใช้พลังงานสูงมากเลยคือลูกเยอะถ้าพ่อแม่ไม่แข็งแรงพ่อแม่ก็ร่างกายอาจจะแบบทรุดโทรมอาจจะตายได้เลยนะบางตัวถ้าลูกเยอะๆอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือไอ้โหดของพี่เขาให้ลูกเนี่ยหกตัวเจ็ดตัวบางทีมีเก้าตัวอยู่ครั้งหนึ่งนะพี่ต้องเอาออกไปให้ฝากรังอื่นสองตัวค่ะคือเนี่ยก็มันก็เป็นวิตามินเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนบุคคลจริงๆนะว่าใครจะใช้ใครจะไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกฉันเสริมอาหารเสริมอย่างอื่นผักผลไม้แต่บางทีพี่ว่านกในกลุ่มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะมันต้องการวิตามินเสริมบางทีอ่ะพี่น้องๆถามพี่ก็ยังไม่ค่อยอยากพูดเลยนะแต่อยากจะมาบอกในคลิปเนี้ยคือเผื่อจะบางคนอยากจะใช้เนอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีแนวทางว่าการใช้วิตามินอ่ะเราต้องหาข้อที่ว่าเราต้องการเสริมด้านไหนเพราะวิตามินแต่ละตัวมันก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะคะเราต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะเพราะบางทีเราไปยืนถึงหน้าร้านนะยืนงงเลยจ้ะว่าอะไรวะเนี่ยแล้วฉลากมันส่วนใหญ่นะก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยจ้าพี่ก็ฉลาดมากอยู่แล้วด้วย และมาดูที่พี่ผสมอาหารนะคะในอาหารเนี่ยก็เป็นเมล็ดธัญพืชนะคะมีมิลเลตรวมแล้วก็มีข้าวไรข้าวโอ๊ต ปกติพี่จะมีสมุนไพรด้วยนะคะ แต่สมุนไพรพี่หมดนะ ก็เลยใช้หลักๆก็คือข้าวไรข้าวโอ๊ต millet นะคะ แล้วก็หนึ่งกิโลนะ อันนี้เป็นสูตรของหนึ่งกิโลนะคะ พี่ใช้ Breeding Aid อันนี้นะคะ ก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนอะว่าช่วยผสมพันธุ์มันวิตามินตัวนี้มันช่วยเรื่องการผสมพันธุ์นะคะ มันเป็นกรดไขมันมีทั้งวิตามิน A D E แล้วก็เร่งเชื้อในการผสมพันธุ์กระตุ้นการผสมพันธุ์นะคะ ช่วยให้ไม่ไข่ลม เชื้อสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นน้ำมันแบบนี้พี่ใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ซีซีอะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะบีบน้ำมันกดน้ำมันลงไปให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็คลุกทิ้งไว้นะ คือก่อนทำอะเราจะคลุกข้ามคืนไว้เลยเนี่ยค่ะ พี่ก็คลุกไว้ตอนเย็นๆข้ามไปเช้าให้นะคะ เนี่ยคลุกทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เออ พอไอ้น้ำมันตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันเหม็นมาก อืม น้ำพวกวิตามินพวกเนี้ยมันเหม็นจริงๆ ก็คือมันก็จะไม่ชวนกินนะนะพี่เนี่ยมันจะเป็นน้ำมันเห็นไหม น้ำมันเยิ้มๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอเราทิ้งข้ามคืนไว้มันน้ำมันมันจะซึมเข้าไปในตัวเมล็ดธัญพืชอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วพี่ก็เสริมด้วยไข่ผงเพิ่มโปรตีนนะคะ อันเนี้ยค่ะกลิ่นมันจะหอมค่ะ แล้วมันก็จะกลบกลิ่นของวิตามินเหม็นๆชวนให้นกทานนะคะ เพราะนกมันชอบทานไข่ผงอบแห้งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะ ไอเฟอร์ติวิทนะคะ พี่ก็เคยใช้ อันนั้นก็เป็นพวกเร่งเชื้อ เน้นเรื่องไข่มีเชื้อไข่สมบูรณ์เหมือนกันนะคะ อันนั้นก็ดีค่ะ แล้วไข่ผงอบแห้งเนี่ยค่ะ พี่อาจจะใช้สองช้อนนะ คือสูตรแบบเนี้ยพี่ก็ได้มาจากพี่ๆที่เขาแนะนำมาเนี่ยค่ะ แล้วก็มาลองมาทำแล้วมันดีก็เลยอยากจะบอกต่อนะ เผื่อใครเห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันโทรมให้ลูกน้อยลง ไข่ไม่มีเชื้อลองดูนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไข่ผงยี่ห้อไหนก็ได้นะ แล้วก็พอเราคนเสร็จเรียบร้อยเราหมักข้ามคืนไว้เลยนะคะ เราปิดฝาปล่อยข้ามคืนไว้เลย แล้วพอตอนช่วงกลางคืนเนี่ย เรามีเทคนิคอยากจะให้นกทานอาหารใช่ไหม เราก็มาเอากระป๋องอาหารมันออก พี่จะให้แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยสามวันอาทิตย์ละสามวันติดกันนะ เราอะไรที่มากเกินไปมันก็ไม่ดีเนอะ แล้วราคามันก็สูงด้วย เราก็จะให้สามวันติดกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเสริมเขาในส่วนที่เขาขาดอะค่ะ เพราะว่าการที่เราเสริมแบบเนี้ยมันจะได้เขากับเขาเต็มๆเลยค่ะ มันจะเหมือนการกินเข้าไปเลย ถ้าอย่างผสมน้ำมันก็จะได้บางส่วนนะคะ เนี่ยพอดูตอนเช้านะ วิตามินนะคะ มันก็จะซึมเข้าไปในเมล็ดธัญพืชละ เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเงาแล้ว มันก็เข้าไปอยู่ในไข่ผง มันก็จะถูกซึมเข้าไปแล้ว เพราะมันเป็นเหมือนน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วพี่จะเสริมอีกตัวหนึ่งนะ แอนดินูติก้าตัวนี้นะคะ มันเป็นพวกวิตามินที่เสริมพวกแคลเซียมโดยตรงเลยอะค่ะ บำรุงกระดูกให้แข็งแรง เป็นวิตามินดีสร้างกล้ามเนื้อให้นกนะคะ ทำให้เปลือกไข่แข็งแรง เสริมสุขภาพนกอะค่ะ เหมาะกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แบบว่าใช้งานหนักมาค่ะ ตัวนี้จะไปช่วยบำรุงไปเสริมแบบส่วนที่สึกหรอของนกอะค่ะ ตัวนี้ก็พี่เขาก็แนะนำพี่มาปกติอะแคลพี่จะใช้แคลซีลักนะคะ ก็จะบำรุงเปลือกไข่เหมือนกัน อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ ทุกตัวมีประโยชน์หมดนะคะ แล้วแต่ว่าเราลองเปลี่ยนสับเปลี่ยนยี่ห้อดูเนอะ พี่ก็จะมาใส่ช่วงเช้าอะคลุกเข้าไป เพราะมันเป็นวิตามินผงนะคะ จะใช้ ยี่สิบ กรัมอะค่ะ คือในหนึ่งกิโลนะ พอใส่เข้าไปเนี่ยด้วยความที่เม็ดมันมีน้ำมันนิดๆอยู่แล้วเนอะ มันก็จะไปเคลือบเม็ดเมล็ดธัญพืชของเราอะค่ะ ทำให้เหมือนกับว่ามันได้ใช้งาน คือมันไปเคลือบไว้นกกินมันก็จะได้ใช้งานเลยอะค่ะ และเนี่ยผงชมพูค่ะ เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งช้อน ผงชมพูเนี่ยมันมีแร่ธาตุช่วยในเรื่องระบบย่อยของนกได้ดีนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันก็มาใส่ถ้วยละสองช้อนโต๊ะ พี่จะไม่ได้ให้เยอะนะ ก็คือกรงหนึ่งอะสองตัวให้สองช้อนโต๊ะ มันแป๊บเดียวมันก็กินหมดแล้วค่ะ เพราะนกหงส์หยกมันกินตลอดทั้งวัน เพราะว่าตอนกลางคืนเราเอาอาหารเขาออกไว้ไง เขาก็จะหิวแล้วช่วงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะกินแป๊บเดียวเองอะค่ะ คือการให้วิตามินเนี่ย ไม่เน้นว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะ อยู่ที่ความสะดวกและก็ปัญหาของนกของแต่ละคนเนอะ อย่างพี่ใส่เรื่องผสมพันธุ์อะ เพราะนกช่วงเนี้ยอ่ะนกเข้าคู่กัน ก็เร่งการผสมพันธุ์ให้ไข่มีเชื้อ ให้ให้เชื้อแบบเชื้อมันดีอ่ะ นกจะได้สมสมบูรณ์และไข่มีเชื้อใช่ไหมอ่ะ เสร็จแล้วก็มาเสริมเรื่องสุขภาพร่างกายแล้ว เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็เสื่อมโทรมเนอะ ก็เสริมสุขภาพร่างกาย พี่จะใช้สองตัวคู่ๆกันไปแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่บางคนก็อยากให้ขนสวยก็มีบำรุงขน มีวิตามินที่อ่าบำรุงเรื่องแบบนกอยู่แต่ในร่มก็มีนะ บำรุงเอ่อให้นกกระปี้กระเป๋า อุ้ยวิตามินมีเยอะแยะมากมายเลยอะ ศึกษาข้อมูลให้ดีนะ ก่อนไปยืนงงเหมือนพี่หน้าร้านนะ โชคดีว่าพี่เจอร้านขายที่เขาแนะนำดีอย่างเงี้ย พี่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วิตามินอะมีหมุนเวียนเข้ามา แต่ส่วนใหญ่จะเน้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้เน้นนกเด็กนกเด็กเนี่ย พี่ใส่พวกเอ่อผักผลไม้อะไรใส่ได้ใส่ให้หมดเลยช่วงเนี้ย แต่ถ้านกรุ่นน่ะก็จะมีอีกวิธีนึงนะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นแบบขนมปังอย่างเงี้ย เพราะว่านกที่ทานขนมปังอะบางทีวิตามินพวกเนี้ยนกมันชินแล้วไง เพราะด้วยความที่บางทีกลิ่นมันนะนะ มาถ้ามันแรกๆเราให้อ่ะ อย่าไปหวังผลว่าให้น้อยๆก็พอ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ชิน มันอาจจะกินน้อยได้ มันเป็นเรื่องปกตินะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของพี่นะ ที่อายุค่อนข้างจะ เยอะแล้วล่ะ อันนี้อีกวิธีหนึ่งสำหรับนกรุ่นที่เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอามันมาเข้าคู่แล้ว ตอนเนี้ย เดี๋ยวลองดูนะ ก็คือใช้นกขนมปังฟาร์มเฮาส์เนอะ เนี่ยค่ะ ขนมปังธัญพืชอะไรก็ได้อย่างเงี้ย แล้วก็เอามาจุ่มกับพวกวิตามิน วิตามินก็วิตามินน้ำ อะไรยี่ห้ออะไรก็ได้เนี่ย เอามาจุ่ม จุ่มให้มันเปียกๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเสริมแอบเสริม เข้าไปในนี้อะค่ะ เหมือนกับเสริมสุขภาพเรื่องคือถ้านกรุ่นน่ะเนอะเราก็จะเสริมตัวเนี้ยค่ะ คือเสริมเรื่องแคลเซียมบำรุงกระดูก คือให้ร่างกายเขาแข็งแรงมีมีเหมือนก็เตรียมเตรียมเตรียมตัวเขาไว้ก่อนเลยอะค่ะ ก่อนที่เขาจะมามีวิตามินเนี่ย มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะได้ผลกินปุ๊บได้ปั๊บ เราต้องแบบให้เขามาเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมให้ร่างกายเขาสมบูรณ์นะคะ เนี่ยพี่ก็จะใช้โรยโรยโรยนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เนี่ยค่ะโรยโรยไปแล้วทีนี้ด้วยกลิ่นของมันใช่ไหมเราก็จะมากบด้วยไข่ผงของเราเลย คืออะไรก็ได้ที่เรารู้ว่านกเราชอบอ่ะเนี่ยถ้าเป็นพวกพี่เอาให้พวกซันนะในการหมักอาหารของพี่ก่อนหน้าอย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่จะใส่เม็ดทานตะวันเข้าไปด้วยนะแต่ไอที่ทำให้ดูอ่ะคือมันเป็นของหงหยกใช่ป่ะถ้าเป็นพวกซันอย่างเงี้ยพี่จะใส่ห้วยมัวเนี่ยแล้วก็ใส่เม็ดทานตะวันเข้าไปด้วยเพราะว่าพวกเนี้ยมันชอบมันก็จะเป็นเป็นการล่อให้มันกินนะคะในการหมักอาหารข้ามคืนนะเมื่อกี้ลืมบอกไปแล้วก็อันเนี้ยค่ะขนมปังอันเนี้ยที่จะไปให้กรงนกรุ่นละนกที่เตรียมจะเข้าคู่ละปล่อยมันบินอยู่ในกรงรวมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพี่ก็ใส่หวยมัวด้วยคืออะไรก็ได้ที่เราผลไม้อัดอบแห้งอย่างเงี้ยนกมันชอบใช่ไหมเราล่อมันเอาตัวเนี้ยเป็นตัวล่อมันแต่เราเอาวิตามินอยู่ข้างล่างไงคะเนี่ยพี่ก็เอามาล่อมันให้มันกินพวกเนี้ยค่ะการ ที่ว่าเราให้สิ่งแปลกใหม่เขาอะกินอะอย่างน้อยเอาละมันจะเริ่มตอนแรกมันยังไม่ได้มาแบบนี้นะมันจะมาตัวนึงมันจะมาตัวเปิดตัวนึงก่อนแล้วตัวอื่นค่อยตามมาแต่ถ้ามันเห็นขนมปังปุ๊บอ่ะมันรู้แล้วว่าเอ้ยเราเคยให้ขนมปังมันมันมาเลยทีเนี้ยทีนี้เอ้ามันก็แปลกหน่อยว่ามันมีอะไรด้วยทีนี้แต่ถ้ามันมีตัวนึงเข้ามากินแล้วเดี๋ยวมันจะพาตัวอื่นเข้ามากินแบบเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องวิตามินอ่ะมันเป็นเรื่องแบบยิบย่อยมากเลยเนอะก็คืออันเนี้ยแค่เป็นแนวทางเนอะผิดถูกพี่ไม่รู้แต่ว่าพี่อ่ะก็ได้คำแนะนำมาจากหลายๆคนอะไรก็ตามที่เราลองทำแล้วเราคิดว่าดีกับนกเราอย่างเงี้ยเขาบอกว่าดีอย่างเงี้ยเราลองทำไปเลยถ้ามันแบบเลี้ยงนกตัวนึงเนอะอย่างช่วงก่อนอย่างเงี้ย อยู่ๆช่วงอากาศเปลี่ยนๆเงี้ยนกตายไปหลายตัวเลยพี่ก็เสียใจอย่างเงี้ยคือการถ้าบำรุงบำรุงให้มันแข็งแรงอ่ะเจอสภาพอากาศแบบไหนอ่ะมันก็ไม่ร่วงง่ายๆไงก็คืออย่างน้อยอะคลิปเนี้ยหวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนเนอะที่ถามเรื่องวิตามินเข้ามาหลายรอบแล้วตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าจะทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูเป็นแนวทางไม่รู้ว่าผิดถูกยังไงนะก็ ลองใช้ดูลองหาข้อมูลก่อนไปซื้อสำคัญสุดเลยคือเราจะใช้ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยเราลองศึกษาดูว่ามีคนเขาใช้แล้วว่าดีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรไม่ดีมั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยคือวิตามินอ่ะมันเป็นส่วนที่ดีที่เข้าไปเหมือนแบบว่าโดยตรงอ่ะเหมือนกับเรายิงถูกเป้าอย่างเงี้ยค่ะคือราคามันอาจจะสูงหน่อยแต่มันก็ทำให้นกเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีลูกนกให้เราเยอะๆค่ะแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะเห็นไหมแป๊บเดียวเองมันกินหมดละคือด้วยความที่แผ่นเดียวด้วยนะที่ทำให้ดูเนี่ยคือมัน พวกเนี้ยก็คือพี่เพิ่งให้ข้าวโพดมันไป ก็เลยยังไม่ได้เสริมอะไรหนักบางทีอะไรเยอะๆอ่ะบางทีเราอัดทุกวันทุกวันอ่ะ มันก็เยอะเกินไปไง อย่างวิตามินน้ำนะ ให้สามวันติดกันพอนะคะ ถ้าเป็นพวกเนี้ยก็สามวันเนี่ย ถ้าเราอยากมีลูกนกที่อ้วนกลมๆแบบเนี้ยตัวนี้น้ำหนักดีมากเลยนะ แล้วขนฟูๆแบบเนี้ยนะ เราเสริมวิตามินเขาค่ะ ยังไงนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ หวังว่าคงจะชอบและมีประโยชน์กันในคลิปนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ